เมื่อเราเจอพ่อแม่ของเราครับ อ่าค่อยๆลากออกมา แล้วบอกรักพ่อจะพูดอะไรกับพ่อเชิญเลยลูกคุยกันกับพ่อเลย เออคุยกันกับพ่อคุณพ่อเช็ดน้ำตาให้คุณลูกหน่อยคุณพ่อ เออเช็ดน้ำตาให้คุณลูกนะ อ้าวแล้วกดแล้วหยิบเอาดอกไม้กราบที่อกของคุณพ่อหน่อยแล้ว อ่า ให้คุณพ่อมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็กราบที่เท้าพ่อนะครับ กราบกราบเสร็จกราบที่เท้าพ่อแล้วก็ นั่งอยู่ต่อหน้าคุณพ่อเลย เออเอาศีรษะวางไว้ที่เท้าพ่อแล้วก็ลุกขึ้นมา อ่านั่นแหละคุณพ่อจับคุณลูกลุกขึ้นกอดคุณลูกอีกครั้งหนึ่งโอ้ยสุดยอดมากอ่า ลูบศีรษะให้หน่อย ทุกคนตบมือให้กับผู้คุณพ่อคุณลูกหน่อย อ่านั่งอยู่ต่อหน้าคุณพ่อนั่งพับเพียบลูก
ร้อยคำหวานพันคำหวานก็ไม่เท่ากับคำหวานของคนในครอบครัวที่จะมอบให้แก่กันและกัน ที่ใดไหนเล่าเท่ากับความเป็นห่วง ภายใต้ชายคาหลังเดียวกัน ฉะนั้นคนที่ สำคัญที่สุด เรามักจะมองไม่เห็นความสำคัญ ตราบเท่าที่เรามีลมหายใจอยู่เพราะฉะนั้นขอให้ญาติธรรมทั้งหลายได้ใช้ช่วงเวลาในชีวิตที่เรายังเหลืออยู่มอบแต่สิ่งที่ดีๆให้แก่กันและกันโดยเฉพาะกับพ่อกับแม่ ดังเรื่องราวแล้วก็ที่เราได้ติดตามรับชมมานั้น
อยากให้เธอรู้สักอย่างเราอยู่ห่างเกินไป เธอวางตัวกับฉันที่ไรเหนื่อยใจไม่อยากทวงถาม จากที่เคยใช้เวลาเนิ่นนานทุกอย่างเท่าเดิมแล้วทำไมไม่คิดเพิ่มเติมเธอเว้นทางเดินเพื่อใคร แม้ครั้งใด ที่ฉันต้องการใกล้ เธอแต่เธอจะถอยไปให้ไกล ออกไป ให้ไกลไกลเท่าเดิม ต่อแต่วันนี้จะบอกบอกกับใจว่าไม่มีเธอ เพียงลืมเธอคนไร้หัวใจ จะไปจากก่อนจะสาย แต่จะมองหาสิ่งใหม่ให้ใจที่เคยร้าวรานขอเพียงคนคนที่ต้องการตัวฉันให้มากกว่าเธอ แม้ ครั้งใด ที่ฉันต้องการใกล้เธอแต่เธอ จะถอยไปให้ไกล ออกไป ให้ไกลไกลเท่าเดิม ต่อแต่วันนี้จะบอกบอกกับใจว่าไม่มีเธอ เพียงลืมเธอคนไร้หัวใจ จะไปจากก่อนจะสาย แต่จะมองหาสิ่งใหม่ให้ใจที่เคยร้าวรานขอเพียงคนคนที่ต้องการตัวฉันให้มากกว่าเธอ บอกให้เธอรู้สักอย่างเราอยู่ห่างเกินไป เธอวางตัวกับฉันที่ไรเหนื่อยใจไม่อยากทวงถาม จากที่เคยใช้เวลาเนิ่นนานทุกอย่างเท่าเดิมแล้วทำไมไม่คิดเพิ่มเติมเธอเว้นทางเดินเพื่อใคร แม้ครั้งใด ที่ฉันต้องการใกล้เธอแต่เธอ แต่ถอยไปให้ไกล ออกไป ให้ไกลไกลเท่าเดิม ต่อแต่วันนี้จะบอกบอกกับใจว่าไม่มีเธอ เพียงลืมเธอ
ฉันมีความสุข
ขอเชิญสถาบันการศึกษาหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมโครงการนำธรรมสู่สังคม โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ติดต่อได้ที่ห้อง สี่หนึ่งห้า อาคารสังคิกะเสนาถ วัดศรีสุดาราม แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ โทรสาร ศูนย์สอง แปดแปดสอง สี่แปดหนึ่งแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดัมมะแฮปปี้เนส ดอท คอม อีเมล สามหกห้า อันเดอร์สกอร์ ดี เอช เอ็น แอท ฮอตเมล ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช